ช่องหลักเนี่ยเราเห็นคนหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นเยอะเลยนะคะเห็นได้ชัดเลยคือเรื่องออกกําลังกายเพื่อ longevity ซึ่งก็คือการส่งเสริมสุขภาพในระยะยาวให้เคลื่อนไหวได้ดีไม่ป่วยง่ายไปจนอายุเยอะๆเลยที่สําคัญคือต้องทําได้แบบยั่งยืนด้วยทําได้ตลอดชีวิตแล้วก็ไม่หักโงมเกินไปจนบาดเจ็บซึ่งการออกกําลังกายเพื่อ longevity เนี่ยสำคัญเลยคือต้องหลากหลายครอบคลุมทั้งความแข็งแรงความยืดหยุ่นความทนทานแล้วก็การทรงตัวถ้าพูดถึงความแข็งแรงนะครับก็ต้องฝึกแบบ strength training หรือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านไม่ว่าจะเป็นการยกเวรหรือกกการฝึแบบนหนั ก็ได้เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อและการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านเนี่ยจริงๆแล้วคือพื้นฐานของกีฬาทุกชนิดอยู่แล้วนะครับต่อมาก็คือเรื่องความสําคัญของการทำคาริโอนะครับก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจหลอดเลือดระบบหายใจให้ทํางานได้ดีขึ้นนะครับเลือกกิจกรรมที่เราชอบได้เลยไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็วการวิ่งเบาๆการปั่นจักรยานการว่ายน้ำนะครับส่วนความเข้มข้นจะอยู่ที่ระดับเบาถึงปานกลางนะครับหรือประมาณโซน2โซน3มขอให้แบบต่อเนื่องแบบนี้ก็โอเคแล้วครับต่อมาก Mo บิลิตีและการยืดหยุ่นแบบ f l e x i b i l i t y นะครับทั้ง2ออย่างนี้เนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก็สําคัญทั้ง2ออย่างนะคะถ้าเรามี Mobility ที่ดีเนี่ยเราจะสามารถเคลื่อนไหวข้อต่อได้อย่างเต็มช่วงเช่นสควอตได้ลึกและหลังยังตรงอยู่ส่วน f l e x i b i l i t y เนี่ยคือความสามารถในการยืดกล้ามเนือ้อจําเป็นมากๆเพราะวาเวลาเราออกกําลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อจะตึงตัวเราจําเป็นต้องลดความตึงแล้วก็ลดความเสี่ยงของการกล้ามเนือ้อฉีกส่วนวันพักเนี่ยจำเป็นแล้วก็สําคัญเหมือนกันนะครับอย่างน้อยคืนหนึ่งถึงสองวันต่อสัปดาห์เพื่อให้ร แนะนำให้เป็นการออกกลังกายแบบที่เบามากๆหรือไม่มีแรงกระแทกนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการปั่นจักรยานแบบเบาๆการว่ายน้ําหรือการฝึกโยคะยืดกล้ามเนื้อแบบนี้สามารถทําได้นะครับส่วนที่พักของเราในวันนี้คือวารานากระบี่โฮเทลเขาเป็นโรงแรมแนวสปอร์ตแอนเวลเนสซึ่งส่งเสริมการออกกําลังกายในรูปแบบลองเจอเตี้มากๆมาพักผ่อนมาออกกําลังกายกิจ,จกรรมแมน่นมากๆใครเป็นสายสุขภาพเนี่ยต้องชอบแน่นอน